สร้างภูมิคุ้มกัน สร้างด้วยจิตวิญญาณจารึกเป็นตำนานซอฟต์พาวเวอร์อีสาน แข็งแกร่งทนทานและสืบสานตำนานศิลปะ ไลฟ์สด ไลฟ์ตั้งแต่เขาเสียบขนแล้ว ก็เลยเดินเข้ามา
น้องก้อยเลยล่ะ
น้องพลอย คนช่วยมาให้กำลังใจแม่จะไปงานที่วันนี้ที่ปากช่องนะครับ ปากช่อง ปากช่องก็คือเขาใหญ่ใช่ไหม นี่เป็นงานอะไร คอนเสิร์ตทั่วไปหรือว่าส่วนตัว วันนี้ที่ปากช่องครับผม จวย น้องพลอย พลอย
เอ๊ะ
โอ้ พลอยด้วยล่ะ เอาเพชรดิ ลงแล้ว น้องเพชร
เพชรใช่ไหมคะ
ใครชื่อเพชรยกมือ
ไม่น่าบูดหลายลูกก็สวย
ได้ยินเสียงเพลงอยู่ตลอดบนนอนเลย อยู่วันนี้ที่ปากช่องนะครับคุณแดงเฮ้ยเอ่อใครที่จะสนับสนุนบัตรกลุ่มปิดก็คือกดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับผมกดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่าง นี่เมื่อกี้ผมไปไลฟ์ให้ทุกคนได้เห็นกิจกรรมวันนี้ขอแรงพี่ๆหมอลำมาช่วยพันก้านขนนะครับ เพื่อที่จะแบ่งเบาหน้าที่ของทีมห้องชุดและอุปกรณ์ซึ่งตอนนี้ก็กำลังลิงอย่างอื่นนะฮะอันนี้เป็นเป็นงานที่ทุกคนสามารถทำได้อยู่ก็เลยได้ขอแรง
นั่นนั่นอยู่อะไร
พี่ๆได้ช่วยทำตุ๊กตาศิริชัยน้อย
ตุ๊กตาอะไรเหรอ
เอามาเบิ่งเอามาเบิ่ง เสียงแบบย่างแหบเลย เศร้าท่านปิดเปิดวงบ่วะ นี่ รออนุมัติค่ะครับกดกดลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผม บัตรหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะฮะ คอนเสิร์ตวันเกิดแอนเตรียมตัวพออะไร มานี่ น้องน้องพ่อยน้องเพชร สิริชัยหน่อยเอาสิริชัยหน่อยจูบ สิริชัยน้อย ซ้อมเพลงกันมันหารอบเสียงไปเลย หนหวย